สวัสดีครับ พี่น้องกำลังอยู่กับ Channel Coma Review นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาทำการ custom แล้วก็ซ่อมนะครับ ตัว Action Figure Spider-Man นะครับ ตัวนี้จะเป็น Spider-Man จากเวอร์ชั่นลายเส้นของ Todd McFarlane นะครับ ที่ออกมาสักพักแล้ว แล้วรู้สึกว่าราคาจะค่อนข้างแรงด้วยนะครับ ตัวนี้ เจ้าอาร์มส่งมา <laughs> ให้ทำการ ซ่อมสีนะครับ แล้วก็ ซ่อมแซมจุดที่เสียหายอยู่นิดนึงนะครับ ตัวนี้เห็นว่าตัวหนึ่งหลายพันเหมือนกันนะ ผมก็ เกรงๆอยู่นิดนึงเหมือนกันต้องต้องที่ต้องมานั่งซ่อมไอ้ตัวนี้นะ เพราะว่าเอ่อไม่เคยซ่อมตัวที่มันราคาสูงๆขนาดนี้เท่าไหร่นะ ตัวนี้แบบว่าเอ่อ เป็นตัวแรกเลยมั้ง <laughs> ที่ที่มูลค่าของมันค่อนข้างสูงนะครับ เดี๋ยวจะพยายามทำออกมาให้มันดูโอเคที่สุดแล้วกันนะเอ่อตัวนี้เดี๋ยว วางแผนคร่าวๆคือจะทำสีใหม่หมดทั้งตัวเลยนะครับ เพราะว่าเอ่อตัวงานเก่าของเขาเนี่ย เท่าที่ดูตอนนี้คือไอ้ตรงส่วนที่มันเป็นสีน้ำเงินเนี่ย ตรงพวกกางเกงพวกอะไรเงี้ยมันจะมีรอยถลอก แล้วก็ ตรงเนี้ยตามตัวก็มีเห็นไหมถลอกเป็นแบบ ยิบยิบอ่ะเนี่ยข้างหลังจะหนักหน่อย และไอ้วิธีการซ่อมแบบนี้ถ้าเกิดมานั่งระบายเฉยๆอะไรเงี้ยมันจะ ก็คือมันก็เหมือนเกือบจะทำทั้งตัวอยู่แล้วอะไรเงี้ยผมก็เลยคุยกับอาร์มว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยว ทำทั้งตัวเลยแล้วกัน มันจะได้แบบเดี๋ยวมีจะจะทำแบบเหมือนพ่น ทำไฮไลท์ไล่เงาอะไรตามตัวให้ด้วยอะไรเงี้ยจะได้แบบออกมาดูเป็นเวอร์ชั่นที่เป็น เอกลักษณ์เวอร์ชันเฉพาะของอาร์มคนเดียวแล้วกันอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่า base ก็จะมาจากตัวของเจ้าไอ้ตัวนี้เหมือนเดิมอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าเนี่ยถ้าที่จับดูก็คือตัว figure มันจะออกนิ่มๆหน่อยนึงนะ ไม่รู้จะมีปัญหากับเรื่องทำสีหรือเปล่า แต่ผมว่าอาจจะไม่เป็นไรนะ ผมเคยทำตัว Iron Man ที่เป็นงานจีนไปแล้วทีหนึ่งนะครับ ตัวมันจะนิ่มกว่านี้ก็ยังไม่เป็นไรอะไรเงี้ย ตัวนี้ก็อาจจะโอเคอยู่ นะครับ ประมาณนี้ไอ้ตัวงานเก่าของเขาเนี่ยเขาทำมาแบบ ผมว่าเขาทำสีหยาบนะ <laughs> อันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวแล้วกัน พอดีไม่ได้เป็นแฟนพวกงานของค่าย TOYBIZ เท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่า ผมรู้สึกว่าเขาทำมาแบบ หยาบอะก็อย่างสีแดงเนี่ยเขาคือเขาใช้เป็นวัสดุสีแดงเลยใช่ไหมแล้วก็มาทำสีน้ำเงินเพิ่มเอา เอ่อแล้วก็ เหมือนระบายระบายมาแค่นั้นเองอะไรเงี้ย อย่างตาสัญลักษณ์ของแมงมุมตรงหน้าอกเนี่ย เอ่อทำมาค่อนข้าง อันนี้ไม่รู้ไม่แน่ใจว่ามันลอกไปแล้วหรือเปล่านะ แต่ว่าดูแล้วมันเหมือนมันจะเลอะๆหน่อยนึงอะไรเงี้ย แล้วก็ เหมือนใช้แค่สีดำอะ wash ไปตามตัวแค่นั้นเอง ให้มันดูเหมือนมีมิติขึ้นอะไรเงี้ย ซึ่ง ผมมองว่านี่มันคือการทำสีที่ค่อนข้างหยาบนิดนึงอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าถ้าเกิดมองในแง่ว่าเป็นความคลาสสิกอะไรเงี้ย มันก็ค่อนข้างโอเค ตัวนี้ผมไม่มีข้อมูลนะว่าว่า ตอนออกมาครั้งแรกเนี่ยเขาออกมาตั้งแต่ปี ปีไหนแล้วอะไรฮะแต่ว่าถามว่าไองานปั้นเนี่ย ผมผมว่าโอเคนะผมค่อนข้างชอบรูปร่างมันอะไรเงี้ยถึงแม้ว่าไอ้ตรงจอยจุดขยับอะไรพวกเนี้ยตามขาเบ้าขาอะไรมันจะดูแปลกๆแต่ว่าโดยโดยรวมแล้วถือว่าเป็นสไปเดอร์แมนที่รูปร่างค่อนข้างสวย <coughs> ผมชอบสไปเดอร์แมนที่มันออกผอมๆแบบนี้อยู่มากเหมือนกันนะครับแบบช่วงหลังมันจะเน้นสมจริงขึ้นใช่ไหมจะไม่ค่อยเก้งก้างเท่าไหร่แล้วลายเส้นแม็กฟาแลนไอของแม็กฟาแลนเนี่ยผมก็ค่อนข้างโอเคอยู่แล้วอันนี้ส่วนหัวนะครับ ประมาณนี้ ก็จะทำมา wash เนี่ยคืองานของพวกทางอเมริกันเขาก็จะทำมันไม่ได้เก็บเนียบมากเนี่ยดู อย่างขอบตาข้างในก็จริงๆสีขาวมันต้องเต็มขึ้นไปอีกใช่ไหมนี่เขาทำมาแค่นี้เอง มันปั๊มมาแบบ ไม่ค่อยไม่ค่อยดีด้านนี้ทำสวยกว่าด้านนี้จะเป็น เหมือนสีขาวข้างในจะเต็มกว่า นะครับก็จะประมาณนี้โอเคเดี๋ยวก็ จุดที่ซ่อมอย่างแรกก็คือเรื่องสีใช่ไหมแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่มันหนักหน่อยเนี่ยก็คือตรงนี้ ตรงมือเนี่ยนิ้วมันหักไปสอง สองสองอัน <laughs> ก็คือนิ้วนางกับนิ้วก้อยตรงนี้เดี๋ยวต้องมาใช้ skill พวก ปั้นซึ่งผมบอกตรงว่าผมไม่มีเลย <laughs> เดี๋ยวก็ต้องทำออกมาให้ดีที่สุดแหละให้มันดูโอเคหน่อยยังดีหน่อยว่าตัวนี้อาร์มันฟรีๆนิดนึงก็เลยอาจจะแบบ ออกมาให้มันเต็มที่ที่สุดอะคุยกับมันไปแล้วโอเคนะครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวยังไงพี่น้องมาเราติดตามรับชมกันต่อได้เลยนะจ๊ะ อ่ะตอนนี้นะครับผมก็ได้จัดการทำการซ่อมสีเจ้า Spider-Man งาน TOYBIZ นะครับอ่า McFarlane Version เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ สีจะออกมาเป็นประมาณนี้เนาะผมจะทำสีเป็นสไตล์ metallic นะครับ ก็คือเหมือนพ่นเป็น candy แล้วก็ พ่นตบด้วย clear ด้านเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก็สีจะออกมามีประกายวาวๆนิดนึง แต่ว่าก็จะเป็นวาวๆแบบด้านๆด้วยอะไรเงี้ยสีก็จะออกมาประมาณอย่างเงี้ย นี่ feel feel อย่างนี้เลย นะครับ ก็ ไม่ไม่ได้แวววับเหมือนพวกงาน candy ธรรมดา แต่ว่าจะออกมาเป็นออกเนี่ยจะมี เหมือนมีประกาย แต่ก็จะทึบๆหน่อยนึงนะครับ แล้วก็ตามส่วนต่างๆ ก็จะมีการพ่นไล่ด้วยสี clear smoke นะครับ ลงไปตาม ซอกหลืบของเจ้าตัวมันนะครับ ทั้งตัวเลยตรงกางเกงอะไรนี้ก็มีตรงข้อมือตรง รองเท้าอะไรประมาณนี้ จะประมาณนี้ อันนี้จะเป็นสัญลักษณ์ตรงหน้าอกของแมงมุมนะครับ ก็จะทำการเขียนขึ้นมาใหม่ ตัวงานเขาทำมามีตำหนินิดนึงตรงนี้ก็ เสียดายไปหน่อยนึง มันเลยไม่คม แต่เวลาวาดก็ผมพยายามขีดให้มันเป็นเส้น <laughs> ดูโอเค แต่ว่าพอมันเห็นเป็นลายตำหนิอย่างเงี้ยมันเลยดูไม่ค่อยดีนะครับ อันนี้จะเป็นด้านหลัง ตรงนี้จะเห็นว่ามีการพ่นไล่เงาสีดำนะครับ ชัดเจน ตามซอกอะไรเงี้ย ข้างหลังก็จะมี สัญลักษณ์ตัวเห็บ <laughs> มันไม่ค่อยเหมือนแมงมุมนะผมว่าเนี่ยตั้งแต่เด็กๆผมดูมาแล้วมันดูแบบเหมือนเห็บมากกว่าตัวกลมๆอ้วนๆแล้วก็มีขาสั้นๆโผล่ออกมาอะไรเงี้ย เออแปลกๆดีเหมือนกัน นี่ก็จะประมาณอย่างนี้ งาน Spider-Man ตัวนี้นะครับดูรายละเอียดมันไม่ค่อยเยอะตอนแรกผมก็นึกว่ามันจะทำได้ง่ายๆเร็วๆนะแต่ว่าด้วยความที่ เอาจริงๆคือผิดคาดหน่อยนึงเพราะว่าด้วยความที่มันเป็น action figure ที่ไม่สามารถที่จะแยกชิ้นส่วนออกมาได้อะ มันเลยทำให้งานอ่ะมันกลายเป็นจากเรื่องง่ายมันเป็นเรื่องยากเลยเพราะว่าเอ่ออย่างตามตัวมันเนี่ย เขาจะ ตามจุดขยับเนี่ยเขาจะล็อกด้วย pin มาแต่ pin เขาเป็นพลาสติกใช่ไหมมันไม่เหมือน Transformer ที่ pin เป็นเหล็กอะไรเงี้ยอ่ามันทำให้เราเอ่อจะตอก pin ออกอะไรเงี้ย มันก็จะเสี่ยงและเพราะว่า pin พลาสติกเนี่ยเวลาเราตอกถ้าเกิดตอกไม่ดีมันอาจจะทำให้ pin หรือไม่ก็ชิ้นส่วน พลาสติกที่ ของเจ้าตัว figure เนี่ย มันเสียหายได้อะไรเงี้ยใช่ไหมครับแล้วตัวนี้ราคามันแพงด้วยแล้วก็ด้วยความที่มันเป็นของ rare อะไรเงี้ยอาจจะหายากหน่อยนึงถ้าเกิดมันเสียหายขึ้นมาอะไรเงี้ย มันก็จะไม่คุ้มเอาอะไรเงี้ยนะครับวิธีการทำงานของตัวนี้ก็เลยกลายเป็นว่าผมต้องค่อยๆพ่นไปทีละจุดทีละจุดคือค่อยๆขยับเอาส่วนที่พ่นไม่ถึงอ่ะมาพ่นพ่นพ่นไปเรื่อยๆแล้วก็ขยับปรับมุมไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย ซึ่งมันเสียเวลา <laughs> เสียเวลามากๆแล้วก็ทำงานเป็นการทำงานที่ยากพอสมควรอะไรเงี้ยคือทั้งตัวเนี่ยแยกได้แค่ตรงส่วนหัวอย่างเดียวแยกหัวไปทำต่างหาก นะครับแล้วก็แบบนอกนั้นคือแยกไม่ได้เลยต้องค่อยๆพ่นทีละนิดทีละนิดซึ่งพอพ่นไปขยับทีก็ถลอกทีขยับไปก็ถลอกทีเพราะว่าไอ้ตัวชิ้นส่วนเนี่ยมันจะมีหลายจุดที่มันค่อนข้างเบียดกันค่อนข้างเยอะเดี๋ยวผมจะให้ดูตรงเทียบกับตัวแท้นะตัวที่ยังไม่ ตัวนี้ไม่ได้ทำสีพอดีเจ้าอามเขาสั่งมาสองตัวนะครับเนี่ยอย่าง เนี่ยอย่างชิ้นเนี้ย นี่ได้ยินเสียงไหม ขนาดของตัวแท้ยังเบียดอย่างนี้เลย พอเราทำสีเพราะฉะนั้นน่ะมันเลยมันเลยทำให้ขูดสีตรงนี้ผมตัวทำสีผมซ่อมไปสี่สามสี่ครั้งเลยนะแบบเนี่ยพอจับปุ๊บขยับปุ๊บถลอกพอกดเข้าไปปุ๊บ อ่าตรงนี้ได้แล้ว ข้างหน้าตรงนี้ถลอกอีก นะครับแล้วก็แขนเวลาบิดข้างล่างก็ถลอกอะไรเงี้ยแบบมันจะมีจุกจิกจุกจิกวุ่นวายอะไรเยอะแยะมากอ่ะ ของเจ้าการทำงานของเจ้าตัวนี้นะครับก็เลยเอ่อพอทำเสร็จแล้วกลายเป็นว่าเจ้าตัวทำใหม่เนี่ยมันจะเหมือนเราจะขยับเล่นได้เป็นแบบ full action เหมือนเจ้าตัวเนี้ยค่อนข้างยากแล้วมันเลยกลายเป็นว่าเออเน้นโชว์โชว์แบบยืนยืนเท่ๆอะไรอย่างนี้คู่ๆกันดีกว่าอะไรเงี้ยแล้วก็ถ้าจะขยับเล่นให้มาขยับตัวนี้เอาน่าจะน่าจะ work กว่านะในความรู้สึกผมอะไรเงี้ย งานมันดูแบบ เอ่อเปลี่ยนไปแล้วอ่ะมันไม่ใช่การเป็นเหมือนของเล่นธรรมดาไปแล้วนะครับก็จริงๆเสียดายนะเพราะ ผมแอบรู้สึกว่าถ้าเกิดเราสามารถแยกชิ้นได้อะไรเงี้ยแล้วก็ขัดลด พื้นที่มันลงได้หน่อยทำให้มันเสียดสีน้อยลงได้หน่อยอะไรเงี้ยตัวนี้อาจจะแบบ เอ่อ perfect หน่อยอะไรเงี้ยคือทำออกมาแล้วสามารถเล่นได้ด้วยเหมือนเดิมอะไรเงี้ยน่าจะโอเคกว่า นะครับก็จะประมาณนี้เอ่อขั้นตอนการทำงานของตัวนี้ผมถ่ายให้พี่น้องได้ชมกันไม่ได้เยอะมากนะครับพอดีแบบเอ่อช่วงนี้งานมันค่อนข้างเยอะนะงานหลักอะไรเงี้ยเราก็เลยเอ่อไม่ค่อยมีสมาธิในการทำคลิปเอ่อถ่ายเอ่อถ่ายเวลาทำอะไรเงี้ยสักเท่าไหร่ก็คือ มันเหมือน <laughs> เวลาไม่ได้เอ่อไม่ได้ไม่ได้โฟล์มากอะไรเงี้ยนะครับก็เลยแบบ หาเวลาถ่ายยากนิดนึงลำบากนิดนึงอะไรเงี้ยก็เลยจะมีแค่ภาพนิ่งให้ดูนิดๆหน่อยๆนะครับเดี๋ยวเอาไว้คราวหน้าถ้าเกิด สะดวกสะดวกจริงเดี๋ยวจะทำตัวอื่นๆนะผมจะลองถ่ายให้ดูเป็นให้เยอะๆหน่อยแล้วกันนะครับโอเคครับก็ นี่ก็จะเป็น detail ของการทำสีทั้งหมดแล้วนะครับของเจ้าตัวนี้ถ้าเกิดพี่น้องท่านไหนสนใจแล้วลอง แบบ ดูแล้วแบบสงสัยตรงไหนอะไรเงี้ยทิ้งคอมเมนต์ถามเอาไว้ได้นะเดี๋ยวผมจะพยายามไปตอบนะครับตรงไหนที่ที่พอตอบได้นะครับโอเค ขอบคุณพี่น้องมากนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้กันจนจบเลยนะครับเออยังไงผมฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจ แล้วก็เป็นการสนับสนุนช่องช่องนี้ไว้ด้วยนิดนึงนะครับ เดี๋ยวคราวหน้าจะมีงานทำสีตัวอะไรมาให้ชมกันอีกอะไรเงี้ยนะครับ หรือว่าจะเป็นการ review ของเล่นอะไรเงี้ยยังไงฝากพี่น้องมาติดตามรับชมกันด้วยนิดนึงนะครับ อ่ายังไงตอนนี้มีอยู่ในคิวอ่ะมีอยู่สองตัวก็คือเป็นตัว เอส ดี Gundam กับตัว Sodo Kamen Rider นะครับ ก็ สำหรับแฟนๆ เอส ดี Gundam กับ Sodo ก็เตรียมตัวรอชมกันได้เลยนะครับ มาเร็วๆนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาให้ชมเร็วๆนี้แน่นอนนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ประมาณนี้ก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบายครับ